สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เพราะผม มา อาศัยอยู่จังหวัดนี้เนาะ แล้วถ้ามีทางอื่นผมก็จะเอามาให้ชมด้วยเนาะ แต่ว่าผมก็ขอดูก่อนเนาะมันก็มีอยู่เหมือนกันเนาะ วันนี้ข้างทาง 788 เนาะเพราะว่าอันไหนผมชัวร์ผมก็เอามาลงอันไหนผมไม่ชัวร์ผมก็ลงมั่งเนาะก็แล้วแต่พี่ๆจะพิจารณา แต่ว่าอันไหนผมชัวร์ผมก็รับประกันเนาะตามที่พี่ดูมาหลายๆคลิปเนาะลองหาดูครับผมรับประกัน เนาะ วันนี้ผมมา ให้ชม พระเมืองขอนแก่นอีกแล้วเนาะเกจิซึ่ง ท่านนี้ก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคูณองค์หนึ่งเนาะที่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคูณเนาะครับ และเป็นอาจารย์อีกหลายๆท่านเนาะครับ เนาะ ก่อนอื่นผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม เป็นกำลังใจให้น้องด้วยเนาะเผื่อน้องจะได้ไปต่อกับทางช่อง YouTube กับทาง Facebook เนาะครับผม เนาะกับทางอันหลายๆหลายๆอย่างเนาะ ถ้าน้องไม่มีงบประมาณน้องไม่มีอะไรน้องก็ ไปต่อไม่ได้เนาะบางทีก็หาของถูกให้พี่ไม่ได้เนาะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ ถ้าน้องได้มาแพงน้องก็ขายแพงได้มาถูกน้องก็ขายถูกเนาะ อันดับแรกก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องอันนี้ช่องทางการติดต่อครับผม2อย่างเนาะ อันนี้ Facebook อันนี้ LINE ก็แคปหน้าจอ สแกนได้เลยครับเนาะจะง่ายกว่ากันเนาะ ไม่ต้องได้กดค้นหาเนาะบางที Facebook บางทีติดสแปมอะไรเงี้ยเนาะหลายๆอย่าง อันดับแรกน้องก็ขอเวลารับของน้องขอเป็นวิดีโอเท่านั้นอันไหนที่น้องรับประกันนะ ถ้าเป็นภาพนิ่งถ้าว่า เป็นวิดีโอ ส่งมาก่อนแกะกล่องนี่ถ้ากล่องไม่มีริ้วรอยการแกะการอะไรปั๊บนี่ โอเคถ้ารับมาปุ๊บของไม่ตรงหรือของตรงแต่ว่าพี่ใส่ไปแล้วพี่ใช้ไปแล้วอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์เนี่ย หรือใส่เป็นเดือนปั๊บพี่ไม่แน่ใจว่ากูซื้อมากับ อันเนี้ยใน YouTube เนี่ย มันแท้หรือเปล่าวะ พี่ไปเช็คมาปุ๊บ พี่ไปเช็คมาตรงไหนก็ได้แล้วแต่พี่เขาว่าไม่แท้พี่บอกผมด้วยว่าตรงนั้นอ่ะ เขาเป็นใครเขาเป็นใดที่ว่าไม่แท้เนี่ย มาบอกผมด้วยว่าที่ตรงนี้พี่ไปเช็คโต๊ะพระหรือพี่ไปเช็คตรงนั้นตรงนี้นะ เผื่อบางทีโต๊ะพระบางคนเขาไม่ใช่สายนี้เนาะ เขาก็อาจไม่รู้เขาก็ไม่อยากซื้อไงเพราะว่าบางทีมองตรงนะ เขาไม่ได้กำไรเขาซื้อพี่ไปเขาไม่ได้กำไร เขาก็บอกเก๊เขาก็ปัดปัดไปเพราะเขาขี้เกียจดูไงเขาไม่มีผลประโยชน์ถูกต้องไหมพี่ไม่เชื่อพี่ลองไปดูคนละสายกันอะ ใช่ไหมถูกต้องไหมครับ อันนี้ผมรับประกันแท้ 100% ผมจะหักแค่ผมไม่หักเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนคนอื่นนะที่ว่า เอาพระแท้มาขายแต่เอาพระปลอมส่งไป พอจะคืนพระก็บอกหัก 10% ผมไม่เอาอันนี้ ผมจะเอาแค่ค่าส่งเนาะค่าส่งก็10 บาท20 บาท30 บาทแล้วแต่เคอรี่50 บาทเนี่ยผมก็หักไปนะซื้อ100ผมส่ง EMS 38 บาทไปรษณีย์ผมก็ขอแค่38 บาทค่าส่งแค่นั้นจบเนาะที่เหลือผมโอนให้เลย60 บาท70 บาทเนี่ยผมก็โอนคืนเนาะขอแค่ส่งพระมาให้ก่อน เอาพระส่งกลับมาเนาะ ผมก็เช็คพระก่อนแล้วก็ที่สำคัญคือขอเป็นวิดีโอผมถึงจะรับประกันต่อได้เนาะ เพราะว่าถ้าไม่เป็นวิดีโอนี่ปุ๊บเนี่ย เกิดมีการเปลี่ยนแปลงเนาะก็ไม่ได้ว่ากันบางทีมันก็ทางขนส่งทางอะไรก็ยังว่าเหมือนออกข่าวเนาะต้องระมัดระวังกัน ผ่านไป4 นาทีแล้วอ่ะ โอเคถ้าเชื่อใจกัน นี่ครับอันนี้ผมให้มาดู เหรียญวางศิลาฤกษ์อุโบสถเนาะหลวงปู่บุญมามุนิโก อายุ เท่าไหร่แป๊บนึง85 ปี ผมไม่แน่ใจว่าสร้างปีไหน โอ้นี่2538ซึ่งเป็นหนึ่งในอาจารย์หลวงพ่อคูณที่ดังๆนะครับ นี่ครับพ.ศ. 2538นี่จะเป็นผิวแบบออกลุงๆอันนี้จำนวนการสร้างผมไม่แน่ใจครับผม ก็มาไม่ทันหรอก <laughs> แต่เป็น อีกองค์หนึ่ง ในกลุ่มเขาก็เรียนกันครับผมแต่อันนี้ก็พระหลักร้อยครับผมพุทธคุณก็หลักล้านอยู่ที่ศรัทธาครับผม นี่ครับอันดับแรกผมดูโค้ด โอ้อันนี้ผมก็ไม่เก่งเนาะอันนี้ก็ดูนี่สังเกตให้สังเกตตามขอบผม ว่ามันเป็นคิดสภาพดูถ้าว่า ปั๊มเหรียญโอ้ถ้าว่าพวกถอดแบบขอไป ถอดแบบปุ๊บเอาไปปั๊มเนาะแต่ว่ายังไม่เคยเห็นเหรียญปลอมนะ ถอดแบบไปปั๊มมันจะมีโค้ดมาด้วยใช่ไหมครับเวลาปั๊มเหรียญปั๊บเนี่ยโค้ดมันจะออกคนละแบบเนาะอันนี้ตอก นี่ที่สำคัญดูด้านหลัง มันเป็นนูนๆเห็นไหม เป็นนูนๆครับผมเหรียญตอกนี่ครับถ้าตอกลึกขนาดเนี้ย ยังไงก็ต้องนูนครับผมเชื่อผมของปลอมมันจะไม่นูนครับผมลึก ยิ่งลึก มากเท่าไหร่ยิ่งนูนครับผมข้างหลังเนาะ คิดสภาพดูมันเหรียญเนาะ <laughs> มันไม่ใช่ขนมปังพอยุบแต่ข้างหน้าเนาะ <laughs> เอาละครับ อันนี้เราผ่านไปกับโค้ดดูรายละเอียดเหรียญดีกว่าครับผม นี่ครับ ผิวตึงผิวแน่นครับผม นี่อันนี้สมัยนั้นก็อาจจะปั๊มอาจจะเป็นเขาเรียกว่าปั๊มมือมั้งครับเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเนาะ นี่ครับสร้างอุโบสถดูมีเส้นเกษามีผมยังไม่เห็นปลอมนะครับแต่ว่ารายละเอียดเจ๋วเลยครับ แป๊บนึงขอไปครับผม <laughs> พอดีมีคนส่งทักมา ไอ้อันนี้ ลูกค้าทักมา ซื้อพระครับผมนี่ครับหลวงปู่ บุญมา มุนิโกอายุ85โอ้เหรียญนี้มีตำหนินี่จุดนี้ แต่ว่าก็ถ้าปลอมมันก็อาจจะมีเนาะแต่มี นิดๆหน่อยๆนี่ครับสังเกตดูครับนี่ครับตัวหนังสือ นี่มีเนาะนี่ลูกค้า อันนี้มา <laughs> ลูกค้าส่งมา นี่ครับผมมีลูกค้าเรื่อยๆครับผม นี่อันนี้ขอบตัด นี่เขาเรียกว่าตัดแบบไหนตัดแบบ ตัดมือมั้งครับตัดเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะตัด เนาะมันจะบิ่นมันจะ แตกนะแต่ว่านี่ผมเหรียญแท้ครับผม เหรียญแท้ผมรับประกัน อันนี้ห่วงนี่พระรุ่นเก่าๆเขาจะดูห่วงเนาะ ดูการยันเจาะห่วงนี้เลข5นี่ เลข5ติดเลยนี่เลข8ครับผมตำหนิเนื้อเกินหน่อยนึงพศตัวหนังสือครับผม ดูผิวดูเนื้อครับผมแต่เนื้อมันก็เป็นเนื้อเปิดครับผมของปลอมนี่ผมว่าไม่น่าเปิดแบบนี้ครับผมนี่เนื้อเปิดจะเป็นม่วงๆค้ำๆกว่าผิวครับผิวจะออกแดงๆหน่อยนึงเห็นไหมสังเกตดูตัวขอบหนังสือตัวนี่ นี่ครับจะเป็นเนื้อเปิดในน้องตูมนี่ก็เนื้อเปิดครับ วัดบ้านน้องตูมนี่ครับ นี่เนื้อเปิดแบบม่วงๆเห็นไหม จังหวัดขอนแก่นนี่ครับ ตัวหนังสืออาจจะแตกๆหน่อยนึงแต่ว่ามันก็ สมัยก่อนเนาะ นี่ครับ นี่ ไม่เป็นแบบเนื้อเปิด นี่ครับ รายละเอียดแบบคมชัดคมชัดแบบลึกแบบ มันถ้าปั๊มมามันจะเป็นบางๆครับผมเป็นไม่มันก็อาจจะชัดนะครับ มองโฟกัสแล้ว มันก็อาจจะชัดแต่ว่า มันเป็นดูเหมือนบางๆอันนี้มีความลึกความมีมิติเนาะ นี่ครับดูดวงตาดู เรียกว่าอะไร มีสุดยอดครับมีรายละเอียดนี่ โค้ด นี่ครับโค้ดลึกโค้ดลึกจะนูน นี่ครับตรงโค้ดนี่จะนูนนี่ตรงนี้เห็นไหม เหลืองๆนี่เลยครับนี่ครับสีจะออกแบบคนละสีเลย <laughs> ต่อมาจะนูนครับผมตรงนี้จะนูนนี่ นี่ครับโค้ดนูนเนาะ เอาละครับ8 นาทีแล้ว อันนี้ก็ ขอแค่นี้ขอบคุณครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยเนาะใครอยากสนใจใครอยากได้ก็ติดต่อมาครับอันนี้น้องปล่อยแค่ 400เนาะพอน้องรับมาก็300แล้วเนาะอันนี้รวมส่งราคาน้องบอกรวมส่งทุกรายการเนาะ แต่ว่าถ้า มาไม่ทันก็มันผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็ไม่ขายราคานี้ทุกเหรียญเนาะ ถ้าเหรียญนี้อาจจะไปก่อน ก็มีเนาะบางคนไม่เข้าใจเนาะครับ <laughs> ก็ขออภัยด้วยเนาะบางคนไม่เข้าใจน้องเนาะบางคนว่าอ้าวทำไมเปิดในคลิป ในคลิปอันนี้เหมือนเหรียญหลวงพ่อที่ผมเคยลงไปอ่ะผมลงผมก็ดูให้ดูยันหมายเลขเนาะ ผมดูสมมติผมให้ดูหมายเลข10เงี้ย ในคลิปผมหมายเลข10พอผมว่าเอาหมายเลข10เนี่ยผมขายไปแล้วครับพี่ ขายหมายเลข10ไปแล้ว500แต่ตอนนี้ผมมีหมายเลข20 21เนี่ยผมรับมาเหรียญละ500เพราะราคามันสูงราคาปัจจุบันเนาะผมรับซื้อก็รับซื้อราคาปัจจุบันเนาะผมรับมาเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่มีใครขายกันถอยหลังแล้วครับเชื่อผมเนาะก็ตามที่นี่เหมือนพี่รับผมไปพี่ก็ต้องอยากเวลาเปิดก็อยากเปิดแพงกว่าเก่าเนาะไม่มีขายหรอกซื้อ300ขาย200เนาะ <laughs> ก็เข้าใจกันครับผมอันนี้ผมก็กำไรแค่นิดๆหน่อยๆครับผมซื้อมาถูกก็ขายถูกซื้อมาแพงก็ขายแพงครับผม เนาะเหมือนเหรียญแต่ละเหรียญที่ผมลงเนาะ บางคนก็เอ้าน้องลงใน YouTube ลงในเฟซน้องทำไมบอกขาย 700-800นะครับโอ้ผมก็อันนั้นเหรียญนั้นมันไปแล้วหมายเลขนั่นนะพี่ก็ดูสังเกตเนาะก็สังเกตหมายเลขด้วยเนาะน้องให้ดูยันหมายเลขเนาะ ส่งเวลาผมส่งให้พี่ไปปุ๊บมันจะเป็นอีกหมายเลขหนึ่งเพราะอีกราคาหนึ่งบางที อีก 5-6 วันบางทีพระขึ้นอะไรเงี้ยครับผมต้องเข้าใจกับผมด้วยเนาะ บางทีเดือน2เดือนพระขึ้นอย่างเงี้ย บางทีผมสมมติผมซื้อเดือนนี้ อีก2เดือนผมยัง ไม่มีใครรับคือผมเก็บผมก็จะเก็บไว้ด้วยขายด้วยอะไรเงี้ย พาณิชย์ด้วยนะ ผมก็จะต้องเข้าใจผมเนาะผมก็จะ เงินทองเนาะก็หา <laughs> เงินหาทองเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปเนาะ ก็ผมก็เปิดมั่งถ้าไม่เปิดผมก็เก็บถ้าไม่มีคนเอาเงี้ยถ้าสมมุติว่าเหรียญที่ว่าผมลง YouTube เนี่ย อีก5เดือนยังไม่มีใครเอาเงี้ยยังไม่มีใครรับเงี้ย คนมาถามเหรียญนี้ยังอยู่ไหมหมายเลขเนี้ยหมายเลข5หมายเลข6เนี่ยยังอยู่ไหมตามในคลิป YouTube เนี่ยราคานี้เหมือนเดิมไหมผมก็จะเปิดราคาเดิมเนาะ ผมก็จะเปิดราคาเดิมแต่ว่าถ้าว่ามันเป็นเหรียญใหม่เผื่อบางทีผมรับซื้อผมรับเข้ามาใหม่เงี้ยผมรับเข้ามาใหม่ปุ๊บมันจะเปลี่ยนราคาจะเปลี่ยนเนาะพอยึดตามในคลิปก็ไม่ได้บางทีคลิปมันเก่าเนาะพี่แล้วราคาเหรียญมันขึ้นตลอดเนาะก็เหมือนที่แหละครับ <laughs> เหมือนที่ดินแหละเนาะ ทองคำก็ยังขึ้นเลยครับเนาะขึ้นวันละ50-60ก็มีเนาะขึ้นทุกวันน้ำมันอย่างเงี้ย มันน้ำมันก็ยังมีขึ้นมีลงนะน้ำมันนะครับ แต่ทองคำมันขึ้นขึ้นขึ้นนะครับ เหมือนกันครับผมโอเคครับ12นาทีแล้วเดี๋ยวจะเบื่อกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เนาะ ช่วงนี้อากาศเย็นเนาะคอแห้ง นี่ครับช่องทางการติดต่อผมเนาะ โอเคครับผมแคปหน้าจอ สแกนเลยก็ได้ครับขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ